ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
บอกเฟยเซตหกลงเลย
เอาดิเจ็ดพี่วะขอบคุณครับพี่
กูตัดหมดเลย
เอาดิ ขอบคุณครับพี่แม่ตอนแรกเนี่ยพวกผม stream มา แปดเก้า ชั่วโมงแล้วครับไม่ไหวแล้วตาจะปิดแล้วฮะแต่มีคนดูเนี่ย donate มาครับบอกว่าพาเฟยเนี่ยมาเล่นหน่อยฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตีหนึ่งแล้วทุกคนแต่นั่นแหละครับพี่เขา donate มาตั้งหมื่นหนึ่งไม่เป็นไรแบ่งกันคนละห้าเผาขอเรียกเฟยแป๊บและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยพี่เล่นตัวหลัก เดี๋ยวเชิญอาเฟยไว้ก่อนพี่ขายคลังแป๊บนึง คลังเราเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยไหนดูดิ อ่ะเอ้ยยังเท่าเดิมอยู่นี่ไง
ตั้งแต่เล่นกับพี่วันนั้นเฟยไม่ได้เล่นเลย
มันจะเล่นได้ไงก็ไม่มีพี่พี่ไม่ได้เล่นเราก็ เล่นได้ไงอะ ใช่ไหมล่ะ
อืม
เล่นไปก็ไม่มีใครแบบคอยห่วงใยคอย support อะ เนาะเจเนาะ มันจะสู้เล่นกับเราสองคนได้ยังไงวะ
เล่นคนเดียวดีกว่าทั้งนั้น
เรามันคนแบบ
อืม
ปลายตาน่ะมันเข้าใจปะมองเห็นแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครึ่งหน้ามันเข้าใจปะคนอยู่ปลายตาคนอยู่แบบไม่ได้อยู่ในสายตาน่ะ
เขามองเฉียงเฉียงว่ะพี่เขาไม่ได้มองเต็มตา
เขามองเฉียงเฉียงไงเออมองเฉียงเฉียงอะ แม่งมองแบบครึ่งหน้าน่ะเห็นเราแค่ครึ่งหน้า ไปเนี่ย
มาแค่ไม่กี่วันกางเกงก็ไม่กี่ตัวมันจะหายไปไหน
<laughs> มันไปไหนวะ มันอยู่แหละอาจจะตอนพี่เอาของออกจากกระเป๋าไงมันก็หล่นอยู่แถวพรมนี่แหละแต่มันหาไม่เจอเนี่ย
ถ้าหาไม่เจอก็ไม่ต้องลง stream stream ไปเลยอยาก stream แล้วไม่ใช่เหรอ
หาเจอครับ เอาเอาเราเล่นก่อนไหมหรืออันนี้ก่อน
แล้วนี่ก็เล่นอะไรแต่เฟยจะไปนอนแล้วเนี่ย
อ่ะแป๊บหนึ่งก็ดู <laughs> พี่ก็ขี้ลืมปกติเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาก่อน
โอ้กับเฟยพี่ก็ลืมง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
แม่มีคนงอไงครับผมไปประมูลป้าย dog tag มาฮะพอมาถึงบ้านเนี่ยหาไม่เจอครับไม่รู้หายไปไหนมีคนน้อยใจซะละ
คุณดูเป็นพยานด้วยนะครับ ของสำคัญขนาดนี้ยังทำแบบกับเฟยแบบนี้อ่ะ
แม่ง มาใส่หูฟังเพราะกูโดนสวด พอใจเนาะ ไม่ หาก็จะเจอ
อะไรหาเจอแล้วเหรอ
หาเจอแล้วครับเนี่ยใส่อยู่นี่ไง ไม่ได้เล่นเกมละเนาะคนดูเนาะ ได้ดี ติดน้อยใจไง ติดเป็นโรคขี้น้อยใจไงไป
ไปลุยเลย
โดยแมปที่พวกผมเล่นตาแรกเนี่ยก็จะเป็นทีวีก่อนนะฮะคนดูเพราะมันหาคนง่ายสุดแล้วฮะตอนกลางคืนเนี่ย
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนคำขอบคุณเป็นคำว่ารักได้หรือเปล่า
ขึ้นไปแล้วข้างหลัง
อ่ะจุ๊บจุ๊บไปก่อนนะวันนะ
อ๋อมืดไปแล้ว
พี่มอส
จ๋า
แค่ตัว
ฮะ
เอ้า
ไอ้
ไม่ง
ไอ้เปรตมึงกวนส้นตีนจัดเลยนะ
ไป
เออกูมาตั้งนานมึงไม่ยิง อยู่ไหนวะไอ้เจหาดิ
ข้างล่างพี่ที่เดิมเลยที่พี่เอารถให้เฟยอะ
อ่ะกูได้ยินแล้วไอ้นี่ อืมเพื่อนมึงไปก่อนเลย
เลยอะ
ไอ้ตัวนี้ป่ะ
ตอนเนี้ย
ครับ
แม่งเอ้ย
กูเผลอแป๊บเดียว
รอพี่แป๊บหนึ่งกูเผลอแป๊บเดียว กูเผลอแป๊บเดียว แม่เราเผลอแป๊บเดียวเนี่ยย่องไปยิงกับเฟยตายแล้วฮะไปครับเก็บของรีก่อน เล่นกับใครเล่นกับอาเฟยกับเจครับ
ได้กับใครนะเบบีพูดมาสิ
เล่นเล่นกับเฟยเล่นกับเบบีครับเอ้ยไม่ใช่เล่นกับเจเล่นกับเบบีครับ
อ๋อเฟยเป็นเฟยแต่เจเป็นเบบีเหรอ
ฮะ แป๊บหนึ่ง
เฟยเป็นเฟยแต่ให้เจเป็นเบบีเหรอ
ไม่ใช่ เล่นกับเจแล้วก็เล่นกับเบบีครับ มึงยังไม่หายแค้นกับมันอีกเหรอเจ ช็อต feel เฉยเห็นไหมดูเนาะ ช็อต feel ผมตลอดอะ มาละ
นำเลยค่ะจะตาม
มาเจน้องข้างล่าง ไปครับเบบี
เก่งมากครับว่าน
เจในห้อง สวยครับอ่ะ ทำไมมีแค่สองตัวเองวะ เจห้องไอ้นี่สำนักงาน ปาน้อง
ไป
เหมือนผมทำให้เกวุ่นวายจัดเอาไม่เห็นไหมพี่จิวเขาคิดมากเลยเนี่ยเธอ
รอเลยนะคะพี่จิว ติดแซวไปงั้นแหละค่ะ เฟยไม่ได้คิดอะไรกับพี่มอสหรอก
อุ๊ย ใครแม่งยิงอะไรวะ เก้มึงยิงมันล้มเหรอ
ใช่ใช่ โอกาส
เอาแล้วเพื่อนมันไปไหนวะน้อง
ถ้าอยู่ทางเชื่อมเลย
อ๋อนี้เอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ทางออกอ่ะ
เก่งมากค้าโบอ้วน
นี่ไป
เอ้า เจ
ไม่อยู่เหรอ
มันไปไหนวะ
อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
เอาเอาเหรอ
เอ้า
อยู่โอ้ยเอา โอ้ย
อุ้ย
เหี้ยเอ้ยระวังนะ นี่พี่บอกแล้วมันอยู่ล่าง เออสวย
สวน
ไปแล้ว
ระวังล่างโอ้ระวังล่างโดดลงมานะแม่งเต็มเอ้ยโดดลงมาแล้วเจ โดนปะวะ
กุดจัดเลยวะ
เออ
ไอ้เจ๊โอ้ยเย็ดเป็ดเอ้ยขากูหัก แม่งโล่
ไปเลย
เออมันล่อเฟยกูอีกเลยเวนเอ้ยทำไมวะกูแขน มึงล่อมันให้หมดที่ดิเจมึงรอแป๊บหนึ่ง
เอาแป๊บนึงกูเติมยาแป๊บโดนหมดเลย
เดี๋ยวมึงหมดที่แน่นอนนะไอ้เปรต
อืม
เบบีปกป้องเขาไม่ได้อยู่แล้วนะเนี่ย
ไม่เขาไอ้นี่อยู่ไงเขาเจ็บอยู่ไงเมื่อกี้ <laughs> มันไปไหนแล้วเจ
เอาหมดเลย
มันไหนเหรอวะ
ลบลงมาเลย
อืม มือข้างไหนเมื่อกี้มึงใช้มือข้างไหนยิงกันมานี่มา
มองกันมาสมองกันมีได้มอง
เอ้าแม่งกูโยนติดเสา
อ้วน อ้วนเคลียร์ได้เดี๋ยวเขาให้รางวัลครับ
อะไรนะ
เคลียร์ได้เดี๋ยวเขาให้รางวัล
อ่าพูดอย่างนี้ หรือสวยน้อง ไปไหนแล้วเจ ตาย
เฮ้ยหมดไปดิ
เขา จัดการมันหมดแล้วเธอ
ใช่ไหมพี่จิวตัวผู้หญิงตัวเล็กพี่มดก็ยังดูแลไม่ได้เลยเนาะ
ทำไมแกถึงดูแลผู้หญิงทะเลก็ไม่ได้มันมันขามันหักพี่ผมวิ่งไม่ได้เมื่อกี้ แกต้องนำแล้วผมนำไงเมื่อกี้แต่จังหวะผมโดนหนูลูดพอดีไงผมเลยต้องพักปั๊มยา ไอ้นี่มันแสบ
พี่มดพาใครมาฟังลมหรือเปล่าครับ
ไม่ล้มครับนี่เก็บของออกให้ทุกชิ้นมันจะล้มได้ไงน่ะ เอาตัวเข้าแรกดิพี่เออว่าแต่ว่าแต่พี่เก็บมันหมดตี้แล้วไหนรางวัลนะ
เบบีอยากได้อะไรเป็นรางวัลล่ะครับ
แต่พูดแต่พี่พูดไปคนดูมันจะมองพี่ว่ามันน่าเกลียดนะนี่เนาะ อย่าพูดตรงนี้เลย
พี่ไม่รู้ตัวว่าพี่น่าเกลียดเหรอ
พูดไปพูดไปมันจะไม่ดีอ่ะดิน้อง เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าแล้วแต่หนูละกัน เรื่องที่พี่อยากได้น่ะนะมันน่าเกลียดเกินไปมันพูดออก stream ไม่ได้ เอาเบา
ไม่แบบว่าแบบว่าพี่ยิงได้ไปก็ให้พี่เลือกไงว่าพี่อยากได้อะไร
ค่ารักษาพยาบาลอาเฟย
อุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นี่พี่จิวเขาให้ค่าหัวปูดเรามาสองพันอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอพี่คิวขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ชาย
ขอบคุณนะครับที่ support
สวัสดีนะหนูทนดูไม่ได้เหมือนความรัก <laughs> อะไรอ่ะ
ไม่ค่อยอยากอยู่กับพี่มอสแล้วพี่มอสทำไปร้องไห้
ไม่มีหรอกครับร้องร้องไห้มันอย่ามาใส่ร้ายนะ
พอพูดเรื่องจริงก็หาว่าโกหกอีก
แกต้อง
จ้า
ก็บอกว่าไม่ทำแล้วไงครับ
ขนาดเจยังพี่รักไม่รักพี่มอสเลยแล้วเฟยจะรักพี่มอสทำไมล่ะ
เอาเกี่ยว
จริงมึงรักกูปะ
รักพี่รัก
เอ้ยเห็นปะเห็นไหม
ก็พี่มอสก็มีเจรักแล้วไงเราจะให้เฟยไปรักทำไมล่ะ
เอาอันนั้นมันความรักแบบพี่กับน้องไงมันไม่นับไง มันคนละอย่างกันอะ
เอาเฟยก็พี่กับน้องไงพี่มอส พี่มอสก็เป็นพี่ชายที่น่ารักไง
เฮ้ยไม่ได้อยากเป็นพี่ชายอยากเป็นผัวเนี่ยคอยดูหน้าตานี่กูตายมึงเชื่อกูปะ กูดาวละตอนเนี้ย จริงหัวใจกูแม่งแตกสลายละ ตาก่อนๆนี่คือ
งั้นผมจะตายแทนพี่เองพี่ชาย
ตาก่อนๆนี่คือมันฟิตไงมันไอ้นี่ไงตอนนี้กูหมดใจละ
ใครทำอะไรพี่มอสเนี่ย
ทำให้พี่เสียใจ มันหายไปไหนตัวหนึ่งปะ
สองตัวเอง
เออ ทำไมเงียบจังวะ นี่เป็นเกโรบอทนี่มีคนเมมไม่ได้เมมจะให้ผมต่อยังไงอะคนดูเขาพูดมาอย่างนั้นน่ะ
พี่น้องไม่ร้องนะครับ
เนาะ จะให้ผมต่อยังไงอ่ะ ใจผมมันแตกสลายไปแล้ว
โอโอนะอ้วนเขาหยอกเล่นนะครับ
รับคำขอโทษเป็นอย่างอื่น
เอาไปหนึ่งจุ๊บอ้วน
ไม่มีว่ะเธอมา อ่าน้องกูไปเกิด แม่งเอ้ยไอเจจืดจาง
ใครทำเจเนี่ย
เออ
ไปด่าอีกทางนะ
มันตายใช่ปะเฟย
มันมันมันล้มอยู่นะพี่
มันอยู่ข้างบนไงตัวหนึ่ง
อ่ะฮะ สวัสดีค่ะเบบี
คนอะไรเนาะทั้งน่ารักทั้งเก่งโอ้ใครได้เป็นแฟนนี่แม่งโชคดีจัด
เฟยใช่ไหม
หมายถึงพี่
อิจฉาผู้หญิงคนนั้นเลยเนาะ
จริงคนดูเนาะอิจฉาผู้หญิงคนนั้นเนาะคนดูเนาะ
ใครปิดประตู
เยอะด้วยดิผู้หญิงคนนั้นของพี่อะ
ข้างใน ไม่มีครับ ออกไม่ได้นะทางนี้
แรงเนี่ย
อืม
บาร์ไปหนึ่ง
ไปแล้วไอ้เวนเอ้ยโดนอีกแล้วแม่งเดี๋ยวกูปิดตู้ก่อนเอ้ยตานี้ต้องไม่เหมือนตาก่อนเฮ้ยโอ้โอ้ โอ้มึง มึงเอาอีกแล้วนะ มึงไม่เล่นกู มึงไปเล่นเขาอีกแล้วแล้วกูยังแขวนเลย
สู้ๆนะอ้วน อ้วนยิงไม่ได้อ้วนโดนนะ
พี่เอามันหมดแน่เดี๋ยวอะ เอ้าไม่ตายเฮ้ยเอ้ยอวกาศ โอ้สวยจัดเลยพี่วางไอ้นี่มันเฉยเลยนึกว่ามันตายอวกาศนี่ว่ากูดู อวกาศหกหนึ่งไม่ตายเหรอวะ ผมนึกว่ามันตายผมปล่อยนี่เฉยเลย
มาเยอะนะ
เยอะมันก็แค่จำนวน
อือ รอดูครับ เก่งอยู่แล้ว
เอ้าไอ้นี่มันถึกจังวะ มึงถึกจังไอ้เวน
สวยอ้วน
ถึกจังเลย เอ้า โอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรกเงียบๆตอนนี้ตึงมือเลยฮะตี้นี้เนี่ยของเต็มจัดและยังเหลืออีกตั้งสองคนเลยครับต้องเอาเกาะเจเนี่ยมาสลับก่อน ไอตัวยิงรวมๆไปไหนเมื่อกี้ อ่ะคนหรือบอทวะ
โอ้ย ผมนั่นน่ะ
อืม อุ้ย
โอ้เบบี้
นี่ เอาเรื่องจัด เหลือกี่ตัววะสรุปสองตัวปะวะ
สองตัวครับ
เจมียาปะตัวเองอะ อะ
แต่ตัวเฟยมียานะ
แล้วมีใจไหม เมื่อไรจะมีใจเลย
มีนานแล้ว
อ๋อ กูไปไม่เป็นเลยตอนนี้ เฮ้ย
เฮ้ยนะครับ
หายากันเหนื่อยแล้ววะแม่งตานี้มันเอากูจัดเลย ผ่าตัดเจียวผ่าตัดอะไรมา
ตับแปดไปเลย
อยู่ในเป่าเหรอ
ในในเป่า
อืม เอ้ย คนหรือบอทวะหน้าตัว
พี่บีอย่าลืมติดแก้ปวดไว้ด้วยนะครับ
แก้ปวดมีอยู่ครับ
โอเคครับ สวยครับ
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
เก่งมากเลยครับเบบี
อื มเก่งอย่างนี้พอจะเข้าไปอยู่ในใจอาเฟยได้ไหมครับ
มาแล้วดิ
เบบีก็มาครับ ใครมันจะอดใจไหวทั้งเก่งทั้งน่ารักขนาดนี้คนดูมันธรรมดา
อืมก็อย่าลืมกดใจเป็นกำลังใจให้พี่วอดด้วยนะคะ
เริ่มอิจฉาละอ้าวอย่าอิจฉาครับ ไม่อิจฉาเนาะ
คนดูเบบีเยอะจังเลย
เขามาดูเรารักกันหรือเปล่า
อ๋อหรือว่ามาดูคนโหดแบบเบบีซะอีก
เขาไม่ดูหรอกปกติพี่เขาเบื่อขี้หน้าแล้วพี่ stream คนเดียวอ่ะ
ใครเขาจะเบื่อคนหล่อแบบเบบีล่ะ
อืม
คนดูเขารักขนาดนี้
คนดูหรือใครรัก เอาให้ชัด
เจ็บคอว่ะ
ของเนี่ยมันก็เยอะเลยฮะแต่เราต้องเก็บของเพื่อนด้วยครับตานี้เนี่ยเลยไม่ค่อยได้อะไรฮะทิ้งไปซะเยอะเลย
เขาจะรอดูนะว่าว่าเขาจะยังเป็นเบบีของอ้วนหรือว่ากลายเป็นเบบีของคนอื่นแล้ว
อันนี้อันนี้ยอมไม่ได้พี่อันนี้ยอมไม่ได้มันต้องอันนี้สักหน่อยละเดี๋ยวมันต้องกระตุ้นสักหน่อยละ แล้วทำไมของกูมันเต็มไวจังวะ
ปาเจสับเอสเจให้ชมหน่อย
โอ้โห เจสับเอสเจให้ชมหน่อยไอเจมันสับไม่เป็นนะคนดูผมพูดเลย แกแกยังไม่เห็นมันสับเนี่ย มันสับไม่เป็นนะผมพูดเลย ของเจลตมอสไม่ไอดีเจคือไอดีผมคนดู ไอดีเจคือไอดีผม ตายก็จังมันนะ จะเป่าพกเป่าสูตรบ้างนะครับ
พี่เราเจเล่นปืนเอเจให้แล้วนะคะพี่ที่โดเนท
เออนี่ไงเจเล่นปืนละรอดูเจสับเลยครับสับเป็นแตกอะผมบอกเลยตานี้เนี่ยให้เจฉายคนเดียวเลยครับเพราะน้องเนี่ยมันได้คอนเทนต์พาเฟยอิ่มด้วยครับในที่สุดเขาก็รอดสักทีอะแถมของรอบนี้เนี่ยเต็มเป้เลย รีวิว skin เอ็ม เค หน่อยเหรอ skin เอ็ม เค อืม รีวิวรีวิวยังไงอะคุณดูโชว์ปืนเหรอ
รับหนูนะไป จัดของอยู่ค่ะ
ไม่ต้องจัดเดี๋ยวพี่จัดเอง
จัดของ
จัดน้องอะ แม่ในที่สุดเราก็พาเฟยออกได้สักทีครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าฮะว่าพีที่ donate เรามาเนี่ยเขาจะให้รางวัลอะไรเอาเฟยนะฮะก็ไม่ใช่ของเอาเฟย
ไปออก
ใช่อันนี้ก่อนี่ไงก่อก่อก่อที่ผมไม่นี่ไงก่อเฟยอยู่อยู่ที่เจ ก่อเฟยอยู่ที่เจครับ อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันออกนานจังล่ะปืนนี้
เออ เอา โอ้โห เอา
ขนาดนั้นเลยดิ
เอฟเจซัดไปห้าคิวเลย
มึงคิดอะไรอยู่วะมึงเอามือเปล่าต่อยหมวกอวกาศกูยิงกับหกหนึ่งแม่งยังไม่ตายเลย
ไปยิงยิงบอดไปสิบแปดตัวค่ะแล้วก็
<laughs> ยิงบอดไปสิบแปดตัวนะพี่ ยิงคนเท่าไหร่
ยิงยิงไปสี่ครับคน
คนยิงไปสี่คนยิงไปสี่บอดสิบแปดพี่ เฮ้ยคนคนดูอะรัก
ให้ค่าบอทหนึ่งร้อย
ไอ้ก็เข้ามาหนึ่งพัน พี่จิวให้เฟยมาห้าพัน
โอ้ พี่จิวขอบคุณครับ
ห้าพัน
เป็นไปนะครับสวัสดีนะคะทุกคนกดใจให้พี่มอสด้วย
ผ่าน ผ่านดี ผ่านดีครับเบบี เบบีผ่านดีครับอ้วน
ไหนๆก็ไหนและให้ครบเอาสองร้อย ถ้ามีจะได้ไปติดหัวถัง
เอ้ยขอบขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อาเจพี่จิวให้มึงอีกพันหนึ่ง
ขอบคุณครับพี่พี่ติว
แม่คลิปนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่จิวด้วยนะครับที่มาช่วย support นะฮะสำหรับในค่ำคืนนี้หลังจากนั้นพวกผมก็เล่นต่อไปอีกนิดนึงครับแต่ไม่ไหวแล้วมันดึกแล้วนะครับก็เลยพักไปนอนกันเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ